จบก่อนนะ มาไทย
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าพร้อมกันเลยนะ มหาว
ชิราลังกรโน ไทยานังปิยขัตติโย มหาเตชานุภาโวจะ พหุสัตตาวิจักขโน ตัณหังกตัญญุตาถายี พุทธาทิติภคารโว ทยามานัสสสัมปันโน สัทธาการณโกวิโท สังฆหานุปทาเนนะ ธัมมิการกกุติยา สัพเพสังสมนานัมปิ สัพเพสังลัตตวาสินัง สัพพกิจจานิการเรติ สารติกานิสัพพโส ภูปารตะกรังเคหิอเนเกหาภิมันติโต เสตัสสะราชภาวสะ อนุรูปโป อนินทิโย ตัสสะมาทานินรินโทยัง สัมปุณณปุญญาปารมีวรมุตตาภิสิโตวะ ทัสสะโมโหติขัตติโย รัตนตยานุภาเวนะ ราชูนังปุญญเตชะสา ปรเมนทมหาราชา ทีฆายุโก นิรามโย วัณณวาทละสัมปันโน สุขิโตโหตุสัพพทา ลัทธาภิปาลโนปายัง วิจารยังวโยนิโส ราชังธัมเมนะกาเรตุ ราชธัมมังอโกปยัง สัมพุทธศาสนังเสฏฐะ อุปัฏฐัมภตุฐานโส ปะโปตุสัพพโสทินจะ สัพพัญจะชยมังคลัง จิรังราเชปฏิฐาตุ สัทธาภัทรานิปัสสตุ สัพพันตรายโมขายะ เทวารขันตุนังสัทธาติ
แผ่นนี้ไม่ไม่ว่าแผ่นที่ซีร็อกซ์มาใหม่เนี่ย เอาว่าภาษาไทยนะคราวนี้ฟังภาษาไทยหน่อย มีไหมมีภาษาไทยทุกท่านไหม มีนะเอาว่าภาษาไทย แด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพ
พยวรางกูล
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เป็นพระมหากษัตริย์ของปวงชนชาวไทย ผู้เปี่ยมด้วยทศพิธราชธรรม ทรงพระปุญญา
ธิการ
และพระปรีชาสามารถ มีพระมหาเดชานุภาพ และพระขัตติยราชอิสริยยศไพศาล ทรงเป็นพุทธมามกะและอัครศาสนูปถัมภก มีพระ
คุณสมบัติ
ในการประกอบพระราชกรณียกิจ กล่าวคือพระอุตสาหวิริยภาพ พระราชญาณทัศนะกว้างไกล พระปรีชาญาณและและพระมหากรุณาธิคุณ เพื่อประโยชน์สุขเกื้อกูลแก่มหาชนชาวไทย ทรงบำเพ็ญทุกข์บันดาลสุขแก่ประชาราษฎรโดยทั่ว ปรารภเหตุฉนี้ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทย ทรงเป็นที่เทิดทูนบูชาด้วยน้ำใจ สวามิภักดิ์จงรักโดยประชาชนว่า ทรงเป็นมหากษัตริย์ผู้ประเสริฐ ด้วยเดชานุภาพแห่งพระรัตนตรัย ขอสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ ทรงพระชนสุขสิริสวัสดิ์ ทรงพระเจริญจรัสด้วยพระพลานุมัย ทรงพระราชศักดานุภาพไพศาล ขอพระมหากษัตริย์และสยามราชสีมามณฑล จงนิราศล้างห่างไกลทุกข์โศกโรคเวรภัยอุปัทวันตราย ราชศัตรู ความจันไรและเครื่องกลางกั้นเจริญสุขทั้งปวง ในการทุกเมื่อ ขอพระองค์ทรงประสบสัพพพรชัยอันบริบูรณ์ ขอพระราชประสงค์จงสำเร็จโดยพลัน ขอจงทรงสถิตใน
ระ ไอ บัติ เป็น
ราชสมัยแห่งความ
รุ่งโรจน์ตลอดกาล ขอราชอาณาจักร
สยาม
จง
จงสมบูรณ์ด้วยสมบัติทั้งปวง บรรลุถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์
ยิ่งยิ่ง
ขึ้นไป และขอพระบวรพุทธศาสนา จงดำรง
ยัง
ทิ
ติอยู่คู่โลกตลอดไป เทอญ อ่าก็เสร็จพิธีนะ เสร็จพิธีจากนี้ไปก็ เราแผ่เมตตาแล้วก็ไหว้พระ